เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามนงรามจะรู้บ้างไหม เมื่อพี่ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผม Sombat Sreena ยังคงนำพาเอาเรื่องราวดีๆที่มีเนื้อหาสาระมากมายมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบได้รับชมกันอยู่เป็นประจำทางรายการเรื่องราวสาระดีๆหลากหลายที่เราไปในทั่วประเทศนะครับก็จะนำพาเรื่องราวเหล่านั้นมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทางรายการโดยเนื้อหาสาระเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมโดยตรงถ้าท่านมีโอกาสได้รับทราบเวลาท่านมีโอกาสหรือมีเวลาไปเที่ยวในสถานที่แหล่งนั้นนะครับข้อมูลแบบนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการท่องเที่ยวสำหรับท่านโดยตรงนะครับอย่างด้านหลังที่ท่านเห็นนี่ครับนี่เป็น สถานที่เรียกว่าศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศนะครับอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างที่เห็นศาลากลางน้ำนะครับอันนี้เป็นที่ประทับขององค์พระพิฆเนศซึ่งอยู่ในบริเวณศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมีสถาปัตย์ในเรื่องของ สิ่งก่อสร้างที่สวยงามนะครับท่านสามารถเข้ามาเที่ยวชมได้ ส่วนวันนี้เรื่องราวสาระในรายการนั้นจะมีอะไรบ้างอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมในรายการนะครับ
จะสุขหรือทุกข์ อย่างไรพี่ไม่อีนัง
ฟรีสไตล์ท่องเที่ยว
ขอเพียงแค่สมหวัง ได้นางน้องเป็นคู่ครอง
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำดุจดังสายฝนพรำเหมือนพี่
ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวโทร 0816315019
สังเกตว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นงานสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองนะคะซึ่งจังหวัดลำปางได้อนุรักษ์ประเพณี
ครำ
การแห่สลุงหลวงนี่มาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะสลุงหลวงนี่หมายถึงว่า สลุงหลวงก็คือขันนะคะใบใหญ่ที่ชาวจังหวัดลำปางเนี่ยได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะจัดสร้างขึ้นมาเพื่อจะใส่น้ำขมิ้นส้มปล่อยนะคะในการที่จะ อัญเชิญมาเพื่อจะสรงน้ำองค์พระเจ้าแก้วดอนเต้านะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีความสำคัญนะคะแล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าพันปีนะคะและอยู่คู่บ้านคู่เมืองชาวลำปางมาตลอดระยะเวลายาวนานนะคะ และก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่จังหวัดลำปางจะอัญเชิญองค์พระเจ้าแก้วดอนเต้านะคะมาจากวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะซึ่งท่านจะประดิษฐานอยู่ที่นั่นนะคะแต่จะมีเพียงวันเดียวนะคะที่ชาวจังหวัดลำปางจะไปอัญเชิญท่านมาจากวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วก็มาแห่นะคะเพื่อให้ชาวจังหวัดลำปางได้สักการะในประเพณีสลุงหลวงกองใหญ่ปีใหม่เมืองเพียงวันเดียวนะคะและจะสังเกตว่าศรัทธาของชาวจังหวัดลำปางเนี่ยจะมาอย่างล้นหลามนะคะแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติอันนิมิตหมายอันดีนะคะที่ พอมีขบวนแห่องค์พระเจ้าแก้วเนี่ยรอบจังหวัดลำปางเองนะคะก็ทำให้ บรรยากาศของลำปางนะคะ สงบเยือกเย็นนะคะแล้วก็แสงจากพระอาทิตย์นี้ก็บดบังไปเลยนะคะทำให้เกิดความร่มเย็นของชาวจังหวัดลำปางและถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลำปางเคารพนับถือตลอดมาค่ะ
ครับทท.สำนักงานเชียงใหม่ซึ่งรับผิดชอบส่งเสริมการท่องเที่ยวของ3จังหวัดก็ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับซึ่งวันนี้ เราได้มาอยู่ที่จังหวัดลำปางซึ่งมี ประเพณีที่สำคัญก็คือประเพณี แห่สลุงหลวงจังหวัดลำปางซึ่งในวันนี้ในช่วงเช้าท่านผู้ว่าการจังหวัดลำปางแล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดลำปางได้อัญเชิญพระเจ้าแก้วมรกต จากวัดพระธาตุลำปางหลวงมาประดิษฐานที่ข่วงนครแห่งนี้แล้วก็มีการ แห่สรงน้ำในช่วงบ่ายรวมทั้งแห่สลุงหลวงซึ่งในตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศของการสรงน้ำพระเจ้าแก้วมรกต ซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญ ที่สุดของจังหวัดลำปางก็ว่าได้นะครับ ครับในปีนี้ลำปางก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็น เมือง 12 เมืองห้ามพลาด นะครับซึ่ง จังหวัดลำปางแล้วก็การท่องเที่ยวประเทศไทยได้โปรโมทและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางในมิติของทางด้าน ศาสนาและก็วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะครับแล้วก็ เรามี แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของจังหวัดลำปางนะครับแหล่งเที่ยว unseen ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับซึ่งตัวนี้อยากจะเชิญชวน นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาสัมผัสจังหวัดลำปางในมิติของเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลาครับนอกจากนี้อีก2เมืองก็คือจังหวัดลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะจังหวัดลำพูนซึ่งก็เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานที่สุดในเขตภาคเหนือของเรามีอายุมากกว่า 1,300 ปีนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมแล้วก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ประชาชนจังหวัดลำพูน รักษาไว้เป็นอย่างดีตรงนี้ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวครับในปีนี้ทท.สำนักงานเชียงใหม่เราได้โปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนใน แคมเปญที่เรียกว่าลำพูนเมืองบุญแห่งล้านนานะครับซึ่งก็จะมีทั้งในเรื่องของ โบราณสถานนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ กิจกรรมต่างๆที่สะท้อนวิถีชีวิตของจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ เราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอีกหลายประเภทที่อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปสัมผัสจังหวัดลำพูนนะครับแล้วส่วนจังหวัดเรียกว่าเป็น เมืองท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดทางภาคเหนือก็คือจังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ปีนี้มีอายุครบรอบ 719 ปีในวันที่ 12 นี่เองนะครับในวันนี้ชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้จัดพิธี บวงสรวงแล้วก็พิธีกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมและเป็นการเทิดพระเกียรติรำลึกถึง พญาเม็งรายผู้ก่อสร้างจังหวัด เมืองเชียงใหม่ในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็ ยังมีใน กิจกรรมเกี่ยวกับปีใหม่และสงกรานต์ในจังหวัดเชียงใหม่ให้นักท่องเที่ยวได้ สัมผัสนะครับนอกจากนี้ เชียงใหม่ก็เรียกว่าเป็นเมืองที่สามารถเดินทาง มาท่องเที่ยวตลอดทั้งปีนะครับในปีหนึ่งเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่มากกว่า 7 ล้านคนนะครับซึ่งก็มีความหลากหลายของทางด้านแหล่งท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตท้องถิ่นรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติมีอุทยานแห่งชาติและมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่เกิดขึ้นจังหวัดเชียงใหม่ก็อยากจะเชิญชวนครับนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดลำปางลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่ของเราครับในปีท่องเที่ยววิถีไทยในปีนี้และปีหน้า
Join วัดเจดีย์หลวง and Siripanna to pay your respect to พระอัครส and welcome the new year with a beautiful smile and the deepest admiration for the elders of
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวหลากหลายที่ผ่านสายตาท่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์เป็นความรู้มีสาระ ที่น่าสนใจสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับเรื่องราวสาระแบบนี้ จะมีผม Sombat Sreena เป็นพิธีกรดำเนินรายการและก็เป็นผู้นำเสนอเอาเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับมาเสนอผ่านทางรายการโดยตรงถ้าท่านเป็นแฟนรายการก็สามารถติดตามชมกันได้เรื่องราวสาระดีๆแบบนี้เรามีนำเสนออยู่เป็นประจำ สำหรับวันนี้ด้านหลังที่ท่านเห็นเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ เราอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับเรื่องราวสาระของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเราก็มีนำเสนอในรายการเช่นเคย ถ้าท่านเป็นแฟนรายการก็ต้องติดตามชมว่าเรื่องราวสาระสำคัญนั้นเป็นอย่างไรบ้างสำหรับวันนี้เรามาถึงช่วงท้ายของรายการกัน เช่นเคยครับเราจะต้องร่ำลากันไปคราวหน้าถ้ามีโอกาสก็กลับมาติดตามชมผม Sombat Sreena คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สาวใต้คนสวยพี่อยากช่วยน้อง
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อยู่ณแดนทักษิณ
ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวโทร
ที่มีมนต์ขลัง
0816311000 5019
จะสุขหรือทุกข์ อย่างไรพี่ไม่อีนัง ขอเพียงแค่สมหวัง ได้นางน้องเป็นคู่ครอง กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำดุจดังสายฝนพรำเหมือนพี่พรำถึงน้องจะอยู่จนแก่เท่า สองเราถือไม้เท้ายอดทองแล้วจัดงานบุญฉลองที่เราสองครองรักยืนนาน